สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ กับช่วงกายพาชิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่ออนใต้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินอาหารร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสมากๆนะครับ ร้านนั้นก็คือนี่เลยครับ ร้านกินปูดูนานะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ มีอาหารซีฟู้ด มีปูนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ไปชิมอาหารกันนะครับไป แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารที่ร้านกินปูดูนานะครับ ซึ่งเป็น feel ของอาหารแบบว่าทะเลอะพูดง่ายๆเวลาเรามาเชียงใหม่แล้วอยากกินอาหารทะเล ให้นึกถึงร้านนี้นะครับเขาจะมี feel แบบนี้นะฮะก็คือคอนเซปต์ของเขาคือถ้า มาเชียงใหม่แล้วอยากกินอาหารทะเลสดๆนะครับแล้วก็อลังการอลังการนะครับ ให้คิดถึงร้านกินปูดูนานะครับ ซึ่งอาหารที่เราสั่งมานี่ก็คืออันนี้นะฮะ ข้าวผัดกินปูนะครับ นี่ ซึ่งกินคนเดียวไม่หมดแน่นอน เพราะว่าจานใหญ่มากนะครับ น่าจะได้แบบว่าจานหนึ่งอ่ะน่าจะได้ประมาณ 2 คนถึง 3 คนกินนะครับ และจานนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์ของร้านนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือปูไข่นึ่งนะฮะ แล้วตัวนี้ก็คือ ไข่ปลาริวกิวนะฮะแกงส้มไข่ปลาริวกิว ซึ่งถือว่าเป็น ของอร่อยของที่นี่นะครับ แล้วไฮไลท์ของที่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือปูอลาสก้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่เชียงใหม่แล้วมีความรู้สึกไม่ได้แล้วฉันช่วงนี้ฉันอยากกินปูอลาสก้ามาร้านนี้เลยนะฮะ ซึ่งที่นี่ก็มีปูอลาสก้าให้แบบเมนูให้กินอะเมนูปูอลาสก้าให้กินนะครับ แต่ตอนนี้คือที่เราไม่สั่งมาเพราะว่าเรากินคนเดียวไม่หมดจ้า <laughs> เพราะฉะนั้นคือเอาตามที่แบบว่าเราสามารถกินให้ทุกคนดู แล้วก็สามารถกินได้หมดเนาะโอเค เรามาเริ่มกินเลยดีกว่านะครับ ขอแบบว่า จุดแรกเนาะ พอเห็นแล้วก็น้ำลายไหลอะน้ำลายสอนะฮะ ข้าวผัดนะครับข้าวผัดเขานี่แบบว่า เยอะมากนะครับ กินคนเดียวไม่หมดแน่นอนนะฮะเนี่ยดู นะครับ เราถึงได้ไม่กล้าสั่งเยอะนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาหารที่นี่เขา ให้เยอะจริงๆนะครับ โอเค เขาจะให้มาทั้งแบบว่า พริกน้ำปลานะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ บอกเลยว่าพูดไปน้ำลายแตกฟองไปนะฮะคือน้ำลายเอือกๆเลยทีเดียวนะครับ นี่เรามาชิมคำแรกนะ ในส่วนของข้าวผัดนะเขาผัดได้แห้งดีนะครับแล้วก็รสชาติดีโอเคเลยอ่ะ เนาะ ข้าวเรียงเม็ดสวยค่ะ หอมกลิ่นกระทะด้วย เนาะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองชิมหมึกกัน หมึกเนื้อเด้งๆเลยดูดิ เนาะเรารู้สึกว่าด้วยความสดของเขานะรู้สึกหมึกเขาสดนะ หมึกเขาสดนะครับ พอเรากัดเข้าไปปุ๊บอะเนื้อเขาจะแบบว่า เขาเรียกอะไรเนื้อเขาจะ แข็งๆอะแล้วก็ด้านในนุ่มนะครับอร่อยนะครับอ่ะถือว่าโอเคนะ เรากินกุ้งอันนี้ <laughs> เพราะเรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเรากินไม่หมด เขาลวกกุ้งได้สุกดีนะครับแต่ก็คือไม่ถึงขนาดว่าลวกแล้วแข็งนะเขาลวกแบบว่าข้างในอะยังมีความแบบว่าสดอยู่ นะฮะ เรามาลองชิมในส่วนของ ตัวแกงส้ม นะฮะ ซึ่งแกงส้มไข่ปลาริวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวที่ทุกคนรู้จักนะครับก็หากินได้ที่นี่นะฮะ บอกเลยว่า ดู น้ำแกงส้ม เข้มข้นมากนะครับซึ่งน้อยร้านนะที่จะแบบว่าทำน้ำแกงส้มอ่ะได้เข้มข้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นน้ำใสๆแต่อันนี้คือแบบว่า ตักให้ดูไม่เห็นเอียงไม่ได้อ่ะทำไงดี เอาเป็นว่า เดี๋ยวไทยอินให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าลักษณะเป็น แกงส้มที่แบบว่าน้ำเข้มข้นอ่ะเนาะ รสชาติของแกงส้มเขาโอเคนะเข้มข้นแล้วก็ ในส่วนของไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ย เขาไม่ได้ลวกจนแข็งนะครับเพราะว่าบางร้านอ่ะ เขาเอาไปต้มจนแข็งอ่ะมันเสียอรรถรสของการกินไข่ปลาไปนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยเขากินแล้วข้างในก็จะยังเป็นแบบว่านุ่มๆอยู่ แล้วได้ความกรอบของ texture ของเขาเรียกเนื้อไข่อ่ะข้างนอกมันจะแบบว่ากรุบๆอร่อย ส่วนในตัวของผักที่เขาใส่มานะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ อยู่ทางเหนือพวกผักเนี่ย ก็จะสดนะครับ ก็ สามารถมากินกันได้เลยนะฮะ รสชาติอร่อย แล้วก็ตัวผักเขาก็สดด้วย แล้วก็กรอบนะฮะ ในส่วนของตัวผักเขามีอะไรบ้าง เขาใส่ยอดมะพร้าวนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มีผักกาดขาวอะ ซึ่ง ทำให้มีความรู้สึกว่ารสชาติของแกงส้มอะ อร่อยขึ้นนะครับ เรามาลองชิมในส่วนของตัว ผ่านไปนะครับกับแกงส้ม เรามาลองชิมในส่วนของไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ นี่ ปูนึ่งนะฮะ ปูไข่นึ่ง ว้าย น่ากิน นะฮะ ไข่แบบว่า สีสันสดใสเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ขอเอามือจับนะ คือน่ากินอะ อึ๊บ เราต้องแบบว่าแซะนิดนึง เวลากินปูกินกุ้งอะไรนะฮะ กินอาหารทะเลส่วนใหญ่ต้องใช้มือนะครับ ถ้าจะแบบว่ามาใช้ช้อนส้อมอะไรเงี้ย มันไม่ได้อรรถรส เอาจริงๆเลยไม่ได้อรรถรสนะฮะ ต้องใช้มือเนี่ยแหละ โอเคสุด นะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ด สาดเข้าไป นะครับ น่ากินมาก รสชาติไข่ปูแบบว่า นุ่มมากแล้วเขามีการนึ่งแล้วใส่ นมเข้าไปนะฮะ มันก็จะทำให้ความละมุนของไข่อะไข่ปูกับไอตัว น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ เราราดไปนะ มันกินแล้วมันละมุนละมุนเปรี้ยวแล้วอร่อยมาก นะครับ ขออีกคำก็แล้วกัน นี่นะฮะนี่ สุดยอด กรรเชียงปูอีกนิดนึง นะฮะ จิ้มไปเลยสิจ้าแม่จะรออะไร อร่อย แต่ยืนยันนะครับว่า ร้านนี้อาหารทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรในส่วนของตัว วัตถุดิบเขาอะสดโอเคเลยนะฮะมากินกันได้นะครับที่ร้าน กินปูดูนา <laughs> เกือบจำชื่อไม่ได้ <laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวเราขอกินก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศของที่ร้านนะฮะลืมบอกไปร้านนี้นะครับเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับ จนถึง 3 ทุ่มของทุกวันถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็อยากกินนะครับก็ลองแวะมากินได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้อยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงแม่ออนใต้นะครับเกือบถึงน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับลอง search หาจากใน Google Map ก็ได้นะครับลอง search หาคำว่า กินปูดูนานะครับแล้วเขาก็จะขึ้นมาแล้วก็ปักพิกัดมานะฮะแล้วก็ขับรถตรงเข้ามานะฮะก็คือจะอาจจะเข้ามาลึกนิดนึงนะครับแต่บรรยากาศดีบอกเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนก็แล้วกันนะครับชมวิวของร้านไปนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของร้านกินปูดูนานะครับที่เราพามากินอาหารนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้าน ในเชียงใหม่นะครับที่บรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะฮะถือว่า มีสระน้ำซึ่งมีน้ำสีเขียวนะครับแล้วก็มีบรรยากาศของภูเขานะฮะและทุ่งนาแล้วก็อาหารทะเลสดมากบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วอยาก ทานอาหารทะเลนะครับเหมือนไปเที่ยวทะเลก็ลองมาร้านนี้ก็แล้วกันนะครับถือว่าโอเคเลยร้านนี้นะครับเขาเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มสามารถแวะมากินกันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับเอาล่ะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ช่วง กายพาชิมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ